ขุดน้ำแหน่เบื้องน่ะ เนี่ยเรามีเขียด
อ้าว พากันนั่นขุดลิ้นระบาดนี่
ท่านไป
บ่เห็นหูกับปูกับพากันขุด
ไปเปิดอันเหิบเฮ้ย
ดูแทะ ดูเลยไปไอ้ง่ายเขียดพี่ปะ
หารุ่นน้ำกันเนาะพี่น้อง
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย
ป้าดินนี่ยังคือแก่นค่ะ
มาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่เตาถ่านเนาะตอนนี้สาวดวงก็หากออกมาเตาถ่านเนาะหากะไข่แน่ สาวดวงก็เป็นไข่หวัง2-3มื้อเนาะสาวดวงเซาเป็นไข่ผัดน้องอนนท์เป็นอีกเนาะเมื่อวานนี้น้องอนนท์ก็เป็นไข่เนาะโดยตอนนี้เสียงสาวดวงก็ ยังเจ็บคออยู่เนาะเสียงกะซีแหมแหบมาจังหน่อยเนาะเพราะว่ายังเป็นหวัดเป็นไออยู่เนาะโดยตอนนี้สะดวงกะ มาขุดกระปูกับปานางกับน้องทงเพิ่นเนาะปานางมาพามาขุดกระปูไปใส่อ่อมขี้เล็กเนาะพี่น้องโดย สะดวงกะถือยามานำเนาะอันนี้ก็เป็นยาอมเนาะยาดีไอ เจ็บคอมาเมื่อกี้นี่เลยก็ซื้อมาเลยเนาะ
เอ้ยคือมีน้ำ
เป็นยาอมยาดีไอเนาะ ยังเจ็บคออยู่ ไอลายพี่น้องนอนกลางคืนจำบ่ได้เนาะไอขักไอแน่เลย บ่ฮู้ว่ามื้อนี้ปะนางสิได้กับปูบ่หรือบ่เนาะดินก็แข็งแข็ง เพิ่นว่าเพิ่นสิได้กบเนาะ
เป็นทางต้นขาหนังนะ
เพิ่นหาไม้แย่กบอยู่ตอนนี้ค่ะโดยไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง พุ่นเนาะกำลังขุดอยู่ ได้อยู่บ่กบนี่เนาะ ป้าผักขะแยงแห้งหมดเลยเนาะ เป็นไงปะนาง สบายดีปะนาง
โอ้ยสบายดีโอ้ยแข็งโคตร
โดย แข็งโพด โอ้ยยามนี่เจ้าหานหูมันอ่อนบ่มีแล้วหักคูดลงไปมันก็อ่อนอยู่ดิ
บ่มันเห็นเลย
มาหินแห่
อืมอืม อืม
ปุปุ
สงสัยจะเป็นห่างอยู่นี่
ขั้นหนองนี่ทางเทิงมันมาที ว้าวกะยะ อยู่ทางลุ่มได้แห้งหมดแล้ว
จังไง ทั้งพูนให้แตกเหิบมาเลยเลย
น่าอยู่ งัดเขียดตีแต่เถิด
ยังว่าขึ้นเบิ่งอีปูแทนนี่
ทางนี้บ่มีอ้าวน้องทงไปใส่เลย หันมาบัดนี้น้องทงเสีย
เขาป่าเขาดงเลยมั้ยห้อง ห้อง
ผู้เป็นไข่ทำอิฐกับแม่นเขาปะนางเนาะ ปะนางแล้วก็ไอ้ซุกเพิ่นเนาะเป็นไข่ ต่อมาแล้วก็สาวดวง อ่ะ
นี่นะ
สะดวงเศร้าต่อมาอนนท์อีกเป็นไข่อีก
เก็บอันนั้นนี่นะ
เก็บเอาไปเห็นยัง
มาเห็ดแห้งไว้
บ่มีแนวใส่
ที่ไหน แห้งมาเลย ป้าหูอีปูคือเอิกแท้ บ่สิงมหอยได้หาหนาวหนาว ลงไปได้ตรงนี้
งมหอยในใส่
นี่น้องสะหั่นแหละ
ไปแน่ได้ได้บ่
นี่ว่าทง บ่มีละปลาเฮาลงไปปืดอันเออ
สบายดี
โดยสบายดี ไปงัดเขียดไป
ไม่เสือไม่เขียดเลยเหอะ
มีแต่กระปูน้อยๆแล้วปะนาง
พามาหากินตอนเที่ยง บ่มีนะบ่ขึ้นพระกยานะ
บ่มีเขาหลอกไปแล้ว
บ่มีวะ
เด็กกระปู
กูได้มาดังไฟ
บอกว่าไปหาอยู่บึงหวะไปหาอยู่บึงหวะบึงหวะกันนะมา
ปูน้อย ปะนางกระปูน้อยๆ
ปะนางตำมะหุงให้กินนะอยากกินตำมะหุงปะนางสวงหวะสวงหวะตำมะหุง
ตัวน้อยก็ยังเอาเนาะ
แม่นอยู่
ตัวน้อยก็ยังเอาบ่ปะนาง
เอามาแล้วนะมันได้เลย ปล่อย
น้อยสำนีก็เอาติ
พอดียุบตำมะหงได้นี่
บอสนี่ใช้ตัวเมื่อกี้นี่ ตัวน้องทงเอาให้ น้องทง
ลูกมัน
น้องทงเอาให้ปะนางกับตัวใหญ่ๆเนาะ
ใหญ่ขนาดเนาะ
ใหญ่ขนาด
บ่แม่นมันเสียนะมาไอ้นั่นล่ะบ่
อ่อนได้ดีนี่
ยัง
เงา
ตัวน้อย
แม่นบุ
เราใส่ฮอตหมวกฮอตกุ๊บเนาะ
เย้ตัวน้อยเห็นบ่
นี่แต่ลูก มาพากันงัด คือบ่พากันไปแย่ไข่หมูแดง
มันขี้ดินอ่อนนะเฮ้ยมันก็ตัวน้อยเนาะ
ยามนี้คือมีโลกกับปูแดงนะ
อนาง อนาง อ้อมขี้เล็กต้องใส่ไข่หมดแดงเขาเห็นมันตึงเลยได้ยามนี่เห็นก็เจ้าขายในตลาด
เขาขวเบิ่งแล้วมาแต่ตัดพื้นบ่เห็น
โอ้มันกระดำหั่งเนาะ
บ่มี ห้างบักใหญ่ๆ
ยามยัง
ครูไปหาแย่แถวเทิงผู้
มันบ่ทำว่า ไข่
เบิ่ง
ตึงแล้วใด
มันทางมาก็ออก
จะขุดอีหยังเดี๋ยวนี้น่ะขุดน้ำแน่เบิ่งน่ะ เนี่ยเรานี่เขียด
เอา พากันนั่นขุดลิ่นระบาดนี่
ท่านไป
บ่เห็นหูกับปูกับพากันขุด
เปิดอันเหิบเฮ้ย
ดูแถะ ดูเลยไปไอ้ง่ายเขียดพี่ปะ มามา
มา อาจจะได้
บ่มีมือนะเฮาครัวเบิ่งกับบ่มี แถวนี้มันบ่มีเขียดทราย มันมีแต่เขียดอันนั้น เขียดค้าค่ำ ป่าพักขะแยงหยุบหมดแล้ว เอากลางคืนมันออกเนาะเขาก็ได้เลย กลางเว้นมันพาบออก มันอยู่ในเหิบ
ขุดอยู่ในเหิบ โอ้ยมีแต่ที่นาย
ปืดเขียดแถวนี้ก็บ่มีบ่
บ้านมาเหอะคุณเขียน ตัวนี้ ผู้ใดว่าคุดอีปูกับเห็ดห่างคือกันก็ข่อยแล้วว่า
เขี่ยขี้ดินลงไปถมพร้อมให้เขียดขับไปอยู่ไปแล้ว ขุดแล้ว
มันเป็นเกียงๆมันคือสีนี้วะ เบิ่งกันเด้อ
เป็นได้น้องธงได้บ่ เห็นแต่หูตัวน้อย นี่ได้หูนี่น้องธง มาคุดได้แม่นี่
สิตำมะฮงให้กิน
แซ่บๆเด้อ มีแต่ตัวน้อยเนาะ
เผ็ดๆเลยจ้า ป้าบัดไข่มันจะกินแต่เผ็ด
เฮาบ่ได้ฮู้ฮอดรสชาติเฮานะ
นั่นละ
อันนี้พร้อมดังจะบ่มีกลิ่นอะนะ
บ่มี
ดังเฮานะ
กินอีหยังก็จืดๆจางๆ
บ่มีแบบดังนี่โอ้ว่าอะไรละบ่มีอะไรเลยแบบบ่ฮู้จักหยังเลยในหูดังนี่ ดังตาย
ดัง
เป็นหวัดหลายเนาะ ปากกระต่ายดังกระต่าย บ่ฮู้รสชาติหยังเลย
กินหยังก็จืดๆจางๆ
แนวแซ่บกับบ่แซ่บแบบนี้นะ
แบบว่าเขาเจ้ามาไต่กลางคืนแบบนี้เลย
กลางคืนมันออกหากินนี่
ไหนกลางเว้นแล้วมันอยู่ไส
กลางเว้นมันก็ นี่อยู่น้ำป่านี่แล้ว
ทงตัวหน่อยเอาบ่ทง
ไม่ได้หางหมดแดงเลยมันหางมีแต่หางน้อย
ขวเบิ้งแหละเจ้าว่ามันมี
บ่หางเถากับปันเลย ได้หางใหญ่หางนะ
อีปูมันก็บ่มีปัญญา เห็ดหู้ฮะ ตัวใหญ่ใหญ่ เธออีนี่มือนี่
<laughs> บัดมื้อเช้านี่ผมมาขุดเนาะ
มื้อเช้านี้เขาป่าพื้น
ห้าก็ออกมาเพราะ
แม่
กินข้าวเที่ยงแล้วปะ
กินแต่ข้าวเช้าข้าว
กินแต่ข้าวเช้า
เที่ยง
นี่หูนี่ขุดพร้อมเด้อ ตัวน้อยๆเนี่ย อยู่ป่าพักขะแยงเนาะตอนนี้กะ
ไปสิถึงไปคือมีหมด สงสัยบ่มีเลยอีปู
วาดนี่บ่ได้ออกมาเนาะวาดนี่กะ เป็นไข่วาดนี่ วาดนี่น้องอนนท์เป็นไข่บ่ได้ออกมามื้อนี้เพิ่นไข่แน่ ก็พากันออกมาเนาะ ออกมาถ่ายคลิป
ตากแรงตากลม
พาลูกออกมาถ่ายคลิปจะหน่อยก็พากันเข้าเมือเนาะ
กระปู
ป้าคือบ่อัน
ใหญ่ปะ
ตัวใหญ่สำคนเลยกับปูกะ
ใหญ่ปะ
ใจไปตาสงสารมัน
<laughs>
มันตัวใหญ่เกินโทษ
ตัวใหญ่เกินโพดว่ะ
นี่อะไรหูน้อยๆ
ผู้ ไปงัดเขียดอยู่ให้หน้าผู้
ไม่ได้นะ
โอ้คุด
ปูใหญ่ได้
นั่นเสือกบมันลงเขา
เนาะมันลง
ตอนนั้นเขาก็เปิดเบิ่งได้เขาบ่เห็น
เออ
เขาลงมาคูดกระปูกับอานนท์ตอนนั้น
เอาปืดไปสิมันสิ
มันบ่มี
เพราะว่าข้าวขะแยงมันหลายเห็นเด้ เอาต้องปืดหา พันไปเดี๋ยวนี้ ยกแล้วก็แหย่ยกแล้วก็แหย่ ฮะ
พูดเลิกๆไหม
แกคุดบอลมันให้มันทีปากกว้างๆแน่เห็นว่ากะ นั่นเถื่อคุดลงไปนะมันบ่มีตูมันไหม ที่ช่วยอะไร
บ่มีโตกระปูไม่ใส่โตมัน <laughs>
แม่
ที่ได้กินอยู่บ่มื้อนี้
จะหายในมือ
เอาปืนเอาอีปูเนาะ อยู่ป่านี่แหละ ขึ้นไปขึ้นมามันก็อันนั้นสิ มันเขาบวกตีนงัวไหม
ทั้งทงจะแก่แล้วบ่พื้นเจ้านะ
ยัง
ถ้าแก่พ่อป่าเนาะ
เอาว่านี่แก่ ว่านี่แก่พื้นไผสักคือเห็นสาวแสงถ่ายลง
คือน้องพง
พื้นของทงบ่
คือนั่นแหละคือเอา
ตัวบลอตัดให้นะบ่
คือน้ำในเต็ง
ซื้อน้ำยายแต่ง ยายแต่งขายให้บ่
แม่นน้องทงที่กองแล้วก็เลย ให้น้องทงกอง
อันนั้นบลอดยังบ่ได้มาให้อยู่
หมดแล้ว
เมื่อใดบ่ ข่อยมากินของบ่ได้ไปส่องเบิ่ง
อ้าวกระปูนี่ตัวใหญ่อยู่ดีวะ
ไงวะ
ป๊า
ใหญ่แท้ละ
ด ได้โต
ใหญ่ใหญ่
คำว่าใหญ่พังเอาเด้อใหญ่
ได้
ใหญ่เนาะ
สองโตสามโตก็ซ้ำกันหมดบ่
เออ
เมื่อในไหหน้าก็มีแต่สามนี่เนาะ
ลังเถื่อมันเขาเหิบว่ะ
ในไหหน้าอยู่หลุมนี่บ่มีตัวใหญ่นะมีแต่ตัวสามนี่
นี่อยู่ได้น้ำเฮาเปิดแถว
สวย
ควายหนูสิบ่ บ่แม่น
ขี่หู
ปวก
ว่ามันขึ้น มันตามมันนี่ทำนี่อยู่ได้น้ำเฮาเปิดหาเฮาเนาะ เอากระดูกเล็กกัน ที่ทนได้
เอากระไพมาขีดใส่เลยปะนาง เหี่ยวเหี่ยวไปเนี้ยกระไพมาขีดใส่เลย
กินเป็นเลยครับนี่นะ
ไผ่สมดังขม ลวกกิน
บ่หลาย
หากปีนี้มันบ่หลายปีกายนี่หลายได้ปีกายนี่ ฮอดยามแล้งเลย เริ่มเข้าสู่นาแล้ง
หาแรงนี่คือหนาวอยู่ อ้าวหอยกระจกพุดนะ โอ้ขอบ่ทันเขาหรือ ขอบ่มีเวลา
บ่ทันแล้วเพลแล้วหากลับมาหากิน
อ้าว
สิกินข้าวแล้วหากลับมาหากินบ่
ยามมื้อเช้าก็ไปเวียกก่อน
ยามมื้อเช้าก็ลุกมาหาแต่5 โมงพู้น
บ่ได้แล้วไป
หากินแล้วแล้วจัง แต่ตัดพื้นบัดนี้
สิมาแต่หากินอยู่สิก็บ่ได้แล้ว
ค่าหนาวบ่ยามมื้อเช้าค่ะ
ยามมื้อเช้าก็ค่าหนาวแน่ ไปเฮ็ด อุปกรณ์ในเฮือนแน่
นี่ในแค่แถวอันคันทางกลางตัวใหญ่อยู่เด้
แล้วก็
ตัวใหญ่อยู่ว่าแถวคันทางกลาง
คิดว่ามีเขียดได้คือเห็นหูอัด
อ่ะพายผมมาปอกมันแถวนี่ มันบ่นี่
ดูเลย
ดูว่าหนูบ่
หนูหรือคน
บ่ฮู้แล้วนี่ เห็นแต่ขี่มันเนาะ กาบมัน
คนนั่นละ
กาบมันต้น
แน่ไปเลยเด้ฮันเด้ฮันเด้
เอ้าเอ้า
ฮันเด้ฮันเด้
เอ้าปะนั่งลายเขียดเอ้า
ไป
ไปแล้วบ่จากทางหนา
ลงหูแหละ
แม่นบ่
เรียบร้อย
นี่แบบนี้ปะนาง ปืดเขียดแถวนี่คือสิมี
พวกเอาเสียมมาแม่เบิ่งให้แน่เด้อ
เอาเบิ่งให้เลย หูตัวใดหูอันนี้บ่ แม่นบ่ลงอะไรบ่
เลยมันลงอยู่ละ
จะเห็นโตมันบ่
เออ อุปทานมันรีบลงหนัก ตีน จะรอดบ่เนาะ มันลงหูอีปูนี่ละ
ใครอยู่ตัวนี้มันอ่อนเนาะ อ่อนอยู่บ่
ก็บ่อ่อนปานใดเบิ่งก่อนหน้าซองเบิ่งก่อน
ห้องถามดู จูอยู่บ่สะ ห้องถามมัน
นี่ค่ะ
ถามเขียด
ขาเพิ่นนั่งจ้ะ
<laughs>
ดินบ้านเฮามันบ่คือดินนั่นน่ะเนาะ
บ่คือดินหยัง
บ่คือดินดาก
เอา ดินบ้านเฮาบ่คือดินดา
ดินบ้านนี่บ่คือดิน
แนวนี้ก็มีว่ะเฮาก็เคยได้ยิน
ว้าว ว้าวปิ่นทอง คะแนนบ่แม่นเขียนในคอบอนำจะได้นี่นะ
อืม สิได้บ่เขียดกันเนาะ ได้ให้ปะนางแหน่ พ่อเพิ่นได้เมื่อสู่ลูกสู่ผัวเพิ่นกิน
หัวใส่ ขี้กระเดือนต่อตายสิ
เว้า เว้าเอานี่แล้วแนวใดสิคุ้มกิน
ใส่ปากเจ้าของนี่แหละ
เป็นแนวใด ถึงบ่
อย่าบอกได้หลอกข่อย เห็นแต่อีปูเขียดคือบ่เห็นล่ะนี่
ขอว่าไปแล้วเขียนเจ้าบ่ทันดอก
เขาก็ขุบลงในนี่แหละ ออกมาแม่
ทางน่ะก็งัดขมุกขมุมอยู่ทางน่ะ ไปจากโตเลยเนาะทางน่ะเนาะ
สิแกงให้กินได้ ท้อง ตัวข่อยอหลีบ่เห็นเขียดมันนี่พี่น้อง
ยังใครอยู่ได้กระปูอยู่เนาะ
มันเข้าหูได้ล่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปงัดใหม่โลด
ค่ะ เนาะ เขาก็นำมาจับเจียแม่เขาหูได้ คือบ่บอกข่อยแน่ นี่เขาเหอะแถวนี้บ่
หาเขียด
หาเขียด
ตัวใหญ่ก็สีว่าดอกขันสามกบอันนี้ตัวน้อยๆหนึ่งหาว่าใส่ เออ
อันนี้มันเหิบปิดออกเลย อันนั้นเหิบที่เกี้ยงๆค่ะคุณบังเลาะมีเลยค่ะ เขียนโม่
หมูมาได้ใส่อีก
อ้าวเขาเอิ้นเขียนโม่
เขียดหน้า
เขียนหน้ากับเขียนหน้ามีเขียนโม่เขียนหัวตาโป
เขียดหัวตะโป
เขียนโม่ตาโป
ยอดเขียดหัวตะโป
มันโตบ่ใหญ่กับเขียนหัวตาโป
ปะนางปะนางเอาคำใหม่มาให้พังอยู่เลยๆ <laughs> นี่ แล้วหูอีกระปูอันนี้ หูอีกระปู
เก็บผักอีสมน้ำได้นี่
เอาโลดไปชมกะ ทางน้องชายเฮานี่จักได้จักโตเนาะ เป็นตาได้อยู่บ่ มันน้อยน้องธงเหิบแถวนี้ให้ลุ่มพุ่น
แม่นว่าทง เขียดหน้าตาโป
อืมแม่
<laughs>
เนาะเหิบที่เกี้ยงๆไม่ทงคือข่อยคุดกินนี่ปลิดออก
โดยบัดนี้สะดวกก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวกในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจสะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ FC สุขุสุคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ
มานะ
ขอให้ FC สุขุสุคนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
อ๋อไปหาผู้ดูผู้แถว
โดย
ในห้อง
ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะร่ำรวยเงินทองเนาะทานมื้อเช้าไร้ข้าวมื้อแลงเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
มื้อเช้าไล่เข้ามาแล้ว